ตรงพื้นมันเป็น
อ่าช่วยรับนายด้วยครับ
อำเภอกาบเชิงนะครับของดีกาบเชิงนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ
หนักเด้อระวัง คนหนึ่งจับจับขั้วเลยเด้อ
ทุเรียนนะครับ แปรทับทิม
หนักเด้อ
เอาเอาถาดไม่ไม่เอาเอาไอ้นั่นนะเอาเอาพานเอาพาน
พร้อมยังพร้อมยัง
โอ้ตัดมาหนึ่งลูกผ่านแล้ว
นายทำท่าทำท่า
วันนี้ไม่ผ่านก็เกินไป
อ้าว
หนักนะนาย
ลูกที่สามแล้วเนี่ย
ฮะ
หนักนะ
หนักไหม
เอาเดี๋ยวผมลองให้
อะไรครับ
รายการนี้มีการกดทับน้ำ อ๋อโทษโทษโทษ
ลองอุ้มเนี่ยแล้วมันเก็บ
อย่าลืมใส่หน้ากากนะครับอยู่ใกล้กัน
มันลองมันหนักจริงๆครับ
เดียวเด้อครับ จับรถเดียวเลยครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นายจับให้ก็ถ่ายรูปตั้งขึ้น
ที่บ้านช้างหมอบของอำเภอกาบเชิงตำบลแนงมุดนะครับวันนี้เป็นทุเรียนลูกแรกของสวนนี้ของพี่รัก พี่รักนะฮะพี่รักเขาปลูกสองต้น นะครับปลูกเล่นๆไม่ได้ ไม่ได้เอาจริงเอาจังเท่าไหร่แต่พอมาโตขนาดนี้ต่อไปเนี่ย จะโค่นต้นยางทิ้งยี่สิบห้าไร่เพื่อปลูกทุเรียน แล้วก็เป็นนโยบายที่จะให้ผลักดันให้เป็นเมืองผลไม้ ของอำเภอกาบเชิงต่อไปนะครับ ก็ จะเป็นตัวแทนนะครับตัดแล้วก็จะลองชิมดูว่าถ้าอร่อยก็จะ ถือว่าได้ได้ได้ กินแทนพวกเราทุกคนนะครับ
คีบไม่จุดครับคีบไม่จุด
ตัดง่ายนะ มา ครับ อ้าวหนึ่งสอง เอ้ยเอ้
ยกโชว์เลยครับ
ครับ อันนี้คือทุเรียนลูกแรก
โอ้กลามแขนขึ้นเลยนะ
หนักครับแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับเป็นทุเรียนของกาบเชิง เมืองผลไม้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดในสวนอื่นๆได้นะครับ เชิญชวนทุกภาคส่วนนะครับพี่น้องประชาชน บ้านใกล้เรือนเคียงหรือจังหวัดใกล้เคียงมา ทานทุเรียนกาบเชิงนะครับ ลูกใหญ่ลูกโตกรอบอร่อยทุเรียนเมืองช้างกาบเชิงนะครับ แล้วก็ ลูกใหญ่นะครับดินดีอยู่ที่นี่เป็นแหล่งต้นน้ำ นะ ก็ ทุกคนจะได้ทานด้วยกันนะครับวันนี้
ใครทายถูก
พี่โรจน์เจริญธนศักดิ์นะครับนายอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พาทุกท่านได้มา เยี่ยมสวนทุเรียนของพี่รัก นะครับ บ้านช้างหมอบ อำเภอกาบเชิงนะตำบลแนงมุดนะครับมาดู การตัดทุเรียนนะครับซึ่งวันนี้ถือว่าได้ลองผิดลองถูกในเรื่องของการปลูกทุเรียนมาเป็นเป็นระยะเวลาห้าปี นะครับแล้วก็ ได้ปลูกประมาณแค่สองต้นนะแล้วเจริญงอกงามดีมาก วันนี้ทุเรียนได้ผลผลิต สองต้นประมาณยี่สิบเอ็ดลูกนะครับยี่สิบเอ็ดลูกก็ถือว่าได้ประสบผลสำเร็จ นะครับในการต่อยอดต่อไป พี่รักเองก็จะปลูกทุเรียนนะเอาจริงเอาจังแล้วตอนนี้นะครับก็เชิญชวน ทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาว อำเภอกาบเชิงนะครับหรือว่าพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทุเรียนสามารถปลูกได้ทุกที่นะครับเพราะว่าดินพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นั้นเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่ดี นะสามารถปลูกได้นะครับมาดูตัวอย่างได้นะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมา เยี่ยมสวนทุเรียนนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญยิ่งนะครับรายได้นะครับทุเรียนที่ปลูกนั้นก็ถือว่าได้ อยู่อย่างมีความสุขนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน นะครับได้มาชมมาดูแล้วก็มาซื้อทุเรียนไปรับประทานนะครับเรามีกล้าพันธุ์ทุเรียนอย่างดีให้นะครับแล้วก็มีช่วงนี้เป็นช่วงตัดทุเรียนก็คง อาจจะหมดภายในวันสองวันเพราะจองกันหมดไม่พอกันจองนะครับก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องยังต่างจังหวัดนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราปีหน้านะครับทุเรียนของอำเภอกาบเชิงนั้นมีอีกหลายสวน แล้วก็น่าจะออกพร้อมกันปีหน้าประมาณ เกือบร้อยไร่นะครับเพราะงั้นก็ฝากเชิญชวนพวกเรานะครับนี่คือเมืองแห่งผลไม้เมืองชายแดนนะครับเมือง ของจังหวัดสุรินทร์ทุเรียน เมืองช้างนะครับกรอบอร่อยนะครับแล้วก็ มีคุณภาพที่มีคุณภาพที่ดีนะครับก็ขอบคุณ
ลูกใหญ่ๆอร่อย